สวยที่สุดในงานเลยเขาเนี่ย จริงๆใส่ชุดขาวพี่เป็นพยาบาลเหรอฮะ แล้วปกติทำงานอะไรฮะ ทำงานอยู่คลินิก คลินิกฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย ฮะเป็นเกี่ยวกับอะไรฮะในคลินิกฮะ ตรวจเลือดนะฮะจริงผมตรวจมาแล้วเลือดนะครับที่ ฮะ ตรวจอะไรตรวจเลือดหรือตรวจอะไร อ่ะไหนลองลงไปสิล่ะ คือยังไง แหมมีถามไซส์กันด้วยนะฮะ แจกถุงกันตรงนี้เลยผมเป็นคนไม่อายอยู่แล้วเป็นคนเปิดเผยมีสักไซส์สัก67ไหมฮะ โอ้ย คิดอะไรกันครับผม ผมเอาไว้สวมขาครับผมบางทีแบบถุงน่องหมดเงี้ย อันนี้แจกฟรีเหรอฮะ นี่วันนี้มีคนกล้าเดินเข้ามาไหม มีใช่ไหม ไม่กล้าเดินเดี๋ยวเราเดินไปแจกเองด้วยต้องบอกตรงนี้หลายคนอายนะครับพี่ไม่กล้าเดินเข้ามาหลายคนแบบว่าไม่กล้ามาเจาะเลือดคิดว่าแบบว่าโรคเอดส์เป็นโรคน่ารังเกียจ คิด โทษทีครับติดสำเนียง LA วันนี้ ขอบคุณพี่มากนะฮะ นี่ไง หลายคนแบบว่าขี้อายแบบว่ารู้สึกว่าจริงๆอาจจะมีภาวะแบบความเสี่ยงนะความเสี่ยงว่าบางทีเราไปแบบว่า แบบบางทีเมาๆอะเนาะคนเราไม่รู้อะเนาะ มันไม่ทันได้ตั้งตัวบางทีแบบเข้ามามันเป็นการรับผิดชอบต่อแฟนของเราด้วยคู่นอนของเราบางทีเราก็มาตรวจให้ชัดเจนว่าเป็นไม่เป็นเดี๋ยวนี้การรักษาเนี่ยเขามีวิวัฒนาการนะครับรักษาแต่ก่อนนี่คนเป็นโรคเอดส์นี่นะฮะผิวดำผอมเป็นจุดๆๆน่ากลัวมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วฮะ ถ้าเราเข้ามารักษานะฮะทุกอย่างจะปกติมากเหมือนเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งนะฮะร่างกายจะผ่องใสหน้าตาเต่งตึงอ้วนท้วมสมบูรณ์อย่างผมเนี่ยเห็นไหม นะฮะ ไม่เป็นครับผมไม่เป็นแต่ว่าแบบว่าแบบดูดีแบบเป็นคนปกติทั่วไปเราจริงๆแล้วมันไม่ได้ติดกันแบบว่าการจับมือหรือว่าการพูดคุยอะไรกันอย่างนี้มันไม่ติดนะฮะมันจะติดกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เพราะฉะนั้นแล้วโรคเอดส์นะฮะคนที่เป็นนะฮะเราอย่าไปรังเกียจเขาเพราะฉะนั้นเขาจะได้กล้าเข้า มาตรวจกล้าที่จะแบบว่า ทำรักษาตัวเองเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมเพราะฉะนั้นฝากทุกคนด้วยนะฮะแหมเวลาพูดอะไรที่มีสาระเนี่ยเงียบกริบกันทุกทีเลยนะเนี่ย ฮะ ครับผม เหงื่อไหลไคลย้อยเลยเหรอครับพี่ครับ แหม เอาละฮะเพลงต่อไปก็นี่แหละฮะเหมาะสำหรับคนขี้อายเช่นเดียวกันนะใครที่ไม่ค่อยกล้าเข้ามาฟังเพลงนี้บ่อยๆแล้วค่อยเดินเข้ามาครับผมมา จะ ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพราวพราวประกายสวยงาม ดอกบัวสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟังโอกาสอย่างนี้ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกันพยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรไม่ได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอว่ายังไงจะว่าเธอก็ แค่ร้องว่า ไง โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพียงจะมีแค่เธอและฉันก็ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะทั้งเขินทั้งกลัวที่จะพูดไป จะปล่อยคืนนี้ผ่านไปกับความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกันโอกาสอย่างนี้ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้นอยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดูแล้วเธอคิดอย่างไรไม่ได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอว่ายังไงว่าเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าไอ้ยาว่า โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็ไอ้ยาไอ้ยา มันเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ อีกรอบพร้อมกันได้ไหมสำหรับคนไม่ขี้อายนะเอาคนไม่ขี้อายแต่ร้องเพลงนี้ ว่าเธอก็รัก แต่เธอก็ แค่ร้องว่า No และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพื่อจะมีแค่เธอและฉันก็ ก็พอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ขอบคุณนะครับ